ใจหล่อมากพ่อ ดาราหนุ่มทำหมันให้เป็นของขวัญวันแต่งงาน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยละค่ะสำหรับครอบครัวของนักแสดงหนุ่มชายชาตโยดม และภรรยาสาววิกกี้สุนิสา เพราะมักจะมีโมเมนต์ความน่ารักอบอุ่นออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด แถมล่าสุดวิกกี้ได้ออกมาเปิดใจด้วยว่า ชายได้ให้ของขวัญวันครบรอบแต่งงาน สิบ ปี เป็นการทำหมันแทนเมียด้วย โดยเล่าว่าในวันฉลองครบรอบแต่งงาน สิบ ปี พี่ชายเดินมาบอกว่าเขามีของขวัญจะให้ เราก็ตื่นเต้นว่าพี่ชายจะซื้ออะไรให้ แต่ปรากฏว่าเป็นอะไรที่ดีกว่านั้นอีก คือเขาบอกว่าจะทำหมันให้ เพราะวิกกี้เคยขอพี่ชายแล้วว่าอยากมีลูกแค่สองคน และในตอนแรกหลังจากที่คลอดลูกคนที่สอง วิกกี้ก็คิดเหมือนกันว่าจะทำหมันเลยดีไหม แต่พอไปศึกษาข้อมูลก็พบว่า ถ้าผู้หญิงเป็นฝ่ายทำหมันจะฟื้นตัวค่อนข้างยากกว่าผู้ชาย เลยไปบอกพี่ชาย จนสุดท้ายเขาก็มาบอกเองเลยว่า เขาจะไปทำให้ ก็ไปทำหมันมาเรียบร้อยแล้วเมื่อประมาณสองอาทิตย์ก่อน พอออกจากห้องผ่าตัดเขาก็บอกว่าไม่เจ็บ แต่มีอาการตึงๆหน่วงๆ ซึ่งก็ยอมรับเลยว่าภูมิใจในตัวสามีที่สุด เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ผู้ชายจะยอมทำแบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นสามีที่น่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ เพราะภรรยาขอมีลูกแค่สองคนก็ตามใจ แถมยังทำหมันแทนภรรยาด้วย เพราะการทำหมันในผู้ชายมีขั้นตอนที่ยุ่งยากน้อยกว่า รวมถึงใช้เวลาพักฟื้นน้อยกว่าด้วย หลายคนจึงอยากให้คุณสามีเป็นคนทำหมันนั่นเอง